เจ้าสัวซีพีชมบิ๊กตู่แก้วิกฤตโควิด -19 พยุงเศรษฐกิจแนะรีบชงแผนฟื้นฟูช่วยธุรกิจให้อยู่รอดนายธนินทร์กล่าวว่าในยามวิกฤตไวรัสโควิด -19 เช่นนี้เป็นหน้าที่ของทุกคนที่ต้องช่วยกันถ้าเราฟื้นฟูได้เร็วกักตัวอยู่บ้านไม่เอาเชื้อไปแพร่ต่อประเทศไทยจะฟื้นได้เร็วทุกคนจะได้ประโยชน์ถ้าประเทศฟื้นได้ก่อนเราก็จะได้ขายสินค้าไปได้ก่อนการท่องเที่ยวจะกลับมาก่อนแต่ทุกคนต้องร่วมมือกับรัฐบาลผมยกย่องนายกประยุทธ์เที่ยวนี้เด็ดขาดมีเหตุมีผลขอแต่ประชาชนต้องร่วมมือกันรองนายกจุรินทร์มีนโยบายดีมากคิดไปถึงว่าจะช่วยเกษตรกรยังไงอีกด้วยมีเหตุมีผลที่จะคุมราคาขอร้องภาคเอกชนอย่าส่งออกต้องช่วยคนในประเทศก่อนเครือเจริญโภคภัณฑ์ก็ยินดีน้อมรับและเห็นด้วยเพราะเป็นประโยชน์ในวิกฤตนี้และตัดการส่งออกนอกเพื่อนำไข่มาเป็นประโยชน์ให้กับประชาชนไทยแต่ไข่เราเป็นส่วนน้อยไม่ถึง 30% ของตลาดของคนอื่นอีก 70% อย่างไรก็ดียืนยันว่าไข่ซีพีไม่ขึ้นราคาจากราคากำหนดโดยกระทรวงพาณิชย์อย่างแน่นอนนอกจากนี้อาหารต้องราคาถูกและมีคุณภาพเข้าถึงได้ในยามวิกฤตต้องคิดว่าเมื่อสว่างแล้วจะทำยังไงตอนนี้สว่างราบรื่นก็มาคิดว่าวิกฤตมาจะทำยังไงผมทำอะไรสำเร็จดีใจวันเดียวเพราะวิกฤตมาได้ทุกวันเราเตรียมพร้อมหรือยังนายธนินทร์กล่าวว่าวันนี้ต้องมาคิดแล้วถ้าฟื้นกลับมาเราจะทำยังไงเราจะปกป้องก็ปกป้องไปแต่ในเวลาเดียวกันถ้าฟื้นกลับมาเราจะรับมือยังไงวันนี้อัมพาตไปหมดถ้าฟื้นมียารักษาเปิดประเทศแล้วให้พนักงานมาทำงานได้ตามปกติแล้ววันนี้ต้องมาถึงแน่ๆถ้าไม่มาถึงยิ่งกว่าสงครามโลกครั้งที่2อีกดังนั้นต้องเตรียมพร้อมหลังวิกฤตจะทำยังไงจะมีอุปกรณ์พนักงานพร้อมไหมอย่างร้านอาหารมีครัวอุปกรณ์พนักงานกุ๊กคนออกมาไม่ได้ก็ไปส่งให้เขาถึงบ้านให้พนักงานที่อยู่ว่างๆไปส่งถึงบ้านถ้าเขาต้องการของใช้อย่างอื่นก็เอาไปให้ด้วยเราช่วยได้ก็ช่วยนอกจากนั้นยังแนะนำรัฐบาลวิกฤตครั้งนี้ไม่ใช่ความผิดของใครไม่ได้เกิดจากธุรกิจเล็กกลางใหญ่บริหารไม่ดีแต่เป็นโรคระบาดที่เกิดขึ้นทั่วโลกทุกประเทศเป็นแบบนี้ดังนั้นรัฐบาลต้องช่วยให้ธุรกิจอยู่รอดเพราะหลายธุรกิจมีอนาคตธุรกิจไม่ว่าเล็กกลางใหญ่ก็เหมือนแม่ไก่ที่ออกไข่มาเป็นภาษีกลับมาพัฒนาประเทศหากธุรกิจอยู่ไม่รอดหลังวิกฤตกว่าจะสร้างธุรกิจเล็กกลางใหญ่ขึ้นมาได้ใหม่อาจจะต้องใช้เวลามากกว่าจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนายธนินทร์ยกตัวอย่างรัฐบาลอังกฤษจ่ายเงินเดือนให้พนักงานทุกคน 80% เจ้าของโรงแรมไม่ต้องจ่ายเพื่อรักษาธุรกิจไว้แต่ห้ามไล่พนักงานออกเมื่อภาวะปกติโรงแรมค่อยไปรับผิดชอบภาระเงินเดือนพนักงานเมืองไทยในยามวิกฤตรัฐบาลก็ควรจะช่วยเหลือหรือแบ่งเบาไม่ให้ธุรกิจที่ถูกผลกระทบไล่พนักงานออกรัฐบาลมีเงินเก็บไว้เพื่อความมั่นคงทางการเงินต้องเก็บไว้อย่างพอดีในยามวิกฤตอย่างนี้เก็บไว้โดยไม่เอาออกมากู้วิกฤตอาจทำให้เสียหายมากกว่านี้เมื่อเศรษฐกิจกระทบเป็นลูกโซ่ไปแล้วเกิดเป็นภาระหนี้เสียกระทบถึงภาคการเงินถึงตอนนั้นอาจเสียเงินมากกว่าประเทศอาจล้มละลายได้